นี่เป็น ไรนาสวนผสมครับ โอ้ปลูกทั่วครับถูทั่วกำลังขึ้นข้าง งามมีลีว่าเพิ่นดูเพิ่นมันนี่
แตงเงินแตง
ทั้งพุ่นแม่ทั้งพุ่นแตงเด้
คนละแตงอ่ะ
โอ้ครับอีหลีครับ
ออกดอกแล้ว
ตอนนี้
แตงออกดอกแล้ว
บ้านกอกบ่คือเก่าแล้วครับตอนนี้อุดมสมบูรณ์นะครับ ทั้งพุ่นปลูกแตง
คนละแตงออกคุณ
อันนี้ฟาร์มยังน่ะ โอ้ฟาร์มหมูฟาร์มงัวมีทั้งผุนครับพี่น้อง ครับอีหลีวะ มีทุกอย่างเลยปีนี้อัญเชิญพระเวททั้ง โคกแต่ว่าโคกเจริญเด้อ <laughs> มีน้ำมีหนอง
โอ้ทางนี้จิตใจ
ทั้งหมดพี่น้องไก่ตีบ่ล่ะ โอ้ทั้งหมดไก่ตีดีล่ะ
เราขึ้นแม่น้าเฮาจะปีอยู่จอย ขึ้นนนเทิง
เอาใส่พระวัวสองแท่นครับวันนี้เครื่องปั่นไฟ10 กิโล จับเลยครับแห่หัวกับบ่หอด แห่ตะไบ ไปโมงครับ มาหอดหมองพระเวท ประทับนะครับตอนนี้ทำพิธีอัญเชิญพระเวทของเมืองครับ
นี่ฉันขอยกยอดเพื่อนลงเกตมาถูขอจะกูเคยขออยู่แล้วแต่เปิดไหลเอาหนีเอาบ่มีแนวดีจังไปหนีมาพี่ ข้าน้องหนีมาแล้วก็มากวนน้อยข้าน้องหนีจากนี้ที่ไปโซนอยู่ใจ ท่านแม่น้องเมียแล้วสั่งเอาปาดสิเลย มาที่ นางบ่ไปแล้ว ข้ามันเอาเมียแล้วสั่งเอาปฏิไลข่อยบ่ไปแล้ว อันแนวเจ้าไล่ข่อยหนี้ นี่น้อ โอ้ยมันเฮาเมียแล้วสั่งเฮาปฏิไล ข่อยบ่ไปแล้วแนวใจไล่คนนี้พี่ไปเวียนสิไปไปซะมาที่ตายอยู่ป่านี่ดอกโอ้สั่งมาแท้มาที่แนวลม มาที่บ่ไปน้ำยาหมอลูกหลา เจ้ารับขันดอกไม้ส่งเอกเตาเมียเตารู้คือว่าไปนะแม่มาที่ว่าไปดอกไม้ยา พุทธดีนางลา สลบลงลมเท้ามาที่เอ พุทธดีนางลาก็ขึ้นมาของเก่าของเก่า มาที่เอ้ยให้อย่าขึ้นสู่บ้านเมียงกวางสู่นครซะเด้อ แม่ได้เกิดหอดเจ้า ยังได้คอยมาหานางเอ้ยมาเบิ่งแน่ลูกเจ้ามาที่เอ้ยกันหาสาลีพอพามได้เอามาแม่ได้คืนมาหาเจ้า อิลีติมัญญามาที่กันหาสาลีลูกหลาอยู่ใส่คำ กันหาสาลีมานั่งมึงตึงคือบึงติ้นเสียม มาหาแม่นะลูกหลามาที่ โอ้มาที่ปะนะไปกระหลงน้ำหลาน กันหาชาลีลูกหลาเจ้าตาดวงใจของแม่ นั่งด้วยใสมานั่งมึงตึงตั้งด้วยแต่เราวันนี้หลานข่อยมันคือบริเลนล่ะ ไปหับแม่กะลา นั่งมาที่ก็มาหับลูกมาลาจงทักกันแน่เจ้าค่ะ
บอกค่ะบอกฟ้าหลีกทางเสยวะ โอ้บอกฟ้าหลีกทางเสยวะ
สลีกันหาสิไปหาแม่ไปนั่งน้ำแม่จังน้อยเปิดเท่านี้กันแสงเนี่ยล่ะพวกเจ้าเฮ็ดบ่ถือเนาะ
โอ้ยมันนี่แม่แสง
กันหาลาชาลีลูกแม่เนาะแม่เฮาจนสองเบียงเตียงบนทันนี่ลูกไปหาแม่ด้วยลูกลา
ไปว่าเปิด
อันพระเวทก็อุ้มเอาผู้ชายมาที่ก็อุ้มเอาผู้หญิงลูกลามาหาแม่แน่โอ้ลูกข่อยบ่ตายอีหลีตัวแน่พระเวทที่พระเวทมาที่บ่ได้ฝันลูกมาที่อีหลีตัวเนี่ย ลูกมาที่อีหลีที่มันน่าบูดให้ลูกข่อยบ่ได้กินนมสิ กอดเอากอดเอาเลียนใช้ลูกแน่แม่ก็ได้เสือก็เป็ดแท้ โอ้เลียนใช้ลูกแน่โอ้ลูกหลาโอ้ ลูกหลาของแม่ โอ้ยแสดงจังน้อยเนาะค่ะเนาะ เออไปนั่งมองเก้าลาพระครู่พลสีเซินบัดนี้ ปัญญาเดือนใช้สื่นไป ดีใจเราเด้อบัดนี้ ก็อันนี้เรียนที่ซื้อดอกเนาะค่ะตลกจักน้อยเนาะค่ะ ก็บ่ได้บอกหลานไว้นะก็เลยเฮ็ดบ่เป็นนิมนต์เจ้าค่ะหลวงพ่อ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะ โต อะระ หะโต นะ สัมมา สัม พุ ทธัสสะ ในตอนนั้นก้าวถึงพาพ่อท่านพร้อมไพดอกไทยคุณ ขึ้นไปทูลพระฤาษีพมมาที่นั่งแก้วพ่อ มาเห็นกันแล้วพระไทยบานสารแพ้แม่เห็นสองแก่นแก้วมาแล้วกะเลี้ยงถึงนางก็อุ้มกอดแก้วล้มรูปเจสา สองบุตรตาสมมานัดดังพระบรรดาไทยน้ำตาไหลลิ้นลวงพระไทยดวงล้นเท พากันวิสัญญีสรุปลงสู่เพื่อนคนสะเอื่นดอกซื่นสม โหกษัตริย์เท้าลมลมปันวิสัญญีเช้าสีพี่ผู้มารับกะเท้าตายลงจิน ไผกะวินเวียนลมลบเป็นลมอยู่กลางป่าสร้างและมาบ่จินยาดอกม่วมเงาฮอนถึงพระพ่อเจ้าเทวราชอินตาเทลงมายังฝนในโมคนได้หายโกม สวมโมกษัตริย์พร้อมประชากรก็เลยตื่นฝนโบกขอละพัดตกสู่เพิ่นก็เลยเฟินเซินมาโน ฟังสากรยาฝ่าวโยสนชัยโยพร้อมไพนะสิเชิญพระบาทไทยให้ขึ้นเข้าสู่นคร ฟังเอาสายาสิหอนกะทากรแต่ปางหลังนะอยากให้ฟังชากติบันเพิ่นเสินสองไทย ฉันเคยเลี้ยนเอาไว้สิน้ำไข่สีอ่านเชิญพระองค์สู่บ้าน
ถึงน้ำแล้วสิเศร้าเมาเหล่านะ
ให้ฟังตาลอ่านทะเล
ทิพย์ได้นี่
ว่า สนชัยโยภาบอลลมมาศิลาสนชัย ต้นแจนเงาพาเจียมเจ้าจอมจากบุญโซ เสยจากสอบพบเท่าก็ประกาศการเป็นที่น่าสะใจ เสียงเนืองนานคืนก้องเสียงเตือนตองก้องสากุล โอ้ คนเทพใจสันสถานปันทั้งปวงทั้งเขาหลวงสินเนลุนลาดไว้วันว่าถวยสารทั้งสัตตบริพารเจตสันทุกขอบกันปาริดานทั้งเขาจากเกาวันไกวกวาดแกงตัวถูกแข้งหนไป นะวุฒิทาลังปะวันเต็นโตเทโวคือว่าหลานทั้งสองเลิศแล้วกับทั้งแม่ออกแก้วสายสมร กับทั้งพญาเวสสันดรตนพันเอา จอมเจียงเจ้าสนชัย ปัญญาไว้คิดบ่บอกับทั้งนางน้อยน้อ พูดสดี ตนเป็นวรมเหสีแทนเงาพระกษัตริย์เจ้าตั้งโว จึงลงมาชุมนุมสลบพร้อมพำนะอ่อนอ่อนน้อมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ยะทาในกาลยามใด ตาทา ในกาลยามดัน บรรพอินทาเทลาตนองอาจในตาวติงสัง สัญญาทาลาปวสิตวาก็ยังก็ให้ยังหาฝนโบกลพัด ให้ขจัดตกลงมาในกองเขตปะเทติสาลา ตามทังปะกาเสนโต สัทธาอา ภิกขเว วาตุลาภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ยามวายโศกเศร้า และโศก สาเพลัตตาชาวเมืองมวลทุกโม สาพังผู้